เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมณะลือคม สมณะจนแจ้ง พระพันยศ คุณแก่นดาวจากบวรศาลีอโศก ได้เดินทางไปเยี่ยมเยียน ชาวบวรหินผาฟ้าน้ำ ตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ด บ้านนาแก่ ตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอแก่งคล้อ จังหวัดชัยภูมิ ช่วงนี้มีสมณะแก่นผา สาลุโป เพียงรูปเดียวอยู่ช่วยดูแลเป็นที่ปรึกษาให้กับชาวชุมชน มีอาจารย์ม่านพร เป็นประธานชุมชน ชาวชุมชนได้มาร่วมรับฟังธรรมก่อนฉัน ต่างรู้สึกประทับใจในการมาเยือนครั้งนี้ หลังรับประทานอาหารแล้ว ท่านแก่นผาได้พาชมฐานงานต่างๆ ภายในชุมชน สินค้าที่ได้รับการต้อนรับด้วยดีมีปลาร้าเจ ได้จัดส่งไปจำหน่ายที่บริษัทพลังบุญ โรงงานผลิตน้ำดื่มอัลคาไลน์ ฐานผลิตยาสมุนไพรต่างๆ อาคารตีเหล็ก โรงงานเชื่อมโลหะ มีไว้ผลิตซ่อมบำรุงเครื่องมือการเกษตร วิถีชาวอโศกทุกที่ทุกแห่ง ยึดหลักพึ่งตนเองเป็นหลัก พึ่งผู้อื่นเป็นรอง ต่างดำเนินชีวิตด้วยการร่วมแรงร่วมใจกัน ทำอยู่ทำกิน ปลูกอยู่ปลูกกิน พื้นที่ส่วนใหญ่เหมาะสำหรับการทำกสิกรรม ทั้งทำนา ทำไร่ ปลูกพืชสมุนไพร พืชสวนครัว สมณะแก่นผา ได้ตอบสนองนโยบายที่พ่อครูสมณะโพธิลักษณ์ ได้ให้ความสำคัญเรื่องอาหารเป็นหนึ่งในโลก ได้อาสาที่จะช่วยบริหารจัดการที่ดินว่างเปล่า ที่ถูกทิ้งร้างไว้ไม่เกิดคุณค่า โดยได้นำแนวคิด โคกหนองนาโมเดล มาปรับใช้ ได้ดำเนินการขุดคลองรอบๆบริเวณพื้นที่ ปลูกพืชผักริมลำธารน้ำ มีกล้วย มะละกอ ข้าวโพด ฟักทอง พืชผักที่เติบโตง่ายลงปลูกก่อน บัดนี้เริ่มให้ผลผลิตแล้วค่ะ ชีวิตที่มุ่งแสวงหาแต่เงินทองเป็นหลัก เมื่อยามความชรามาเยือน เงินทองไม่ขออยู่เป็นเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์อีกเลย ส่วนชีวิตที่ไม่มุ่งแสวงหาทรัพย์สินเงินทองเป็นหลัก แต่ลงมือปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นหลัก เมื่อยามสังขารร่วงโรย แหล่งผลิตอาหารยังคงอุดมสมบูรณ์ต่อไปและตลอดไป เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ